อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้เลยมาเธอ
จะเปลี่ยนที่ไหน อ่ะ
อุ้ย อุ้ย
เธอฉันขอกำลังใจหน่อย ใช่ เหมือนมดกัดอ่ะ
Poocao Channel สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ดีครับผมดีครับผมดีครับผมวันนี้อยู่กับน้องบินนะฮะ
เย้วันนี้ก็คือว่าเยปินมาหาฉันถึงบ้านเลยถึงเพชรเกษมจากเบริ่งจริงๆก็คือพาน้องมาลบรอยแผลเป็น
เออ
ลูกเธอ
ลูกเฮอ
เข้าเข้าคลินิกเสริมความงามนี่มันเป็นยังไง
ลูกเฮอแผลเป็นไส้ติ่งมันซวยไม่รู้แม่ไม่เคยเห็นหน้า
หลวงพ่อ มันไม่เหมือน ทำไม ทำไมเป็นหน้าผมพูด
<laughs> แต่ว่าการที่จะมาแบบว่าพาน้องมาเลเซอร์รอยแผลเป็นอ่ะมันถึงขนาดต้องถ่ายคลิปเลยเพราะอีรอยแผลเป็นเฮียเนี่ยมันมีตำนาน
มันก็ทนไม่ไหวเลย
เมื่อตำนานว่าเพราะอีปินมันเกือบตายเพราะอีแผลเป็นเฮียนี่มันคือแผลเป็นอะไรเอ่ย
ไส้ติ่ง
ไส้ติ่ง
เล่าก่อนคือวันที่ปวดอ่ะเรียนวันศุกร์
อืม
ที่ไปเรียนมาใช่ปะแล้วปวด
เออ
เออ
ตอนนั้นคือเธอเรียนอยู่ปีอะไรอ่ะ
แล้วปวดมาก ปีสี่
เออปีสี่
อาไปสุดละ
บอกเพื่อนเพื่อนทุกคนไม่มีใครเชื่อ
เออ
เพราะเราเป็นเด็กเลี้ยงแกะไง
ใช่อีปินอ่ะอีปินมันจะเป็นคนที่แบบว่ามึงจะ
อ๋อเหรอ
ไม่
พูดจริงหรือพูดเล่นแล้วคือแบบเราไม่รู้ไงซึ่งฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นคนที่ไม่เชื่อมันว่ามันจะตาย
เออ ตอนแรกตอนแรกยังไม่ได้ปวดมาก
เออ
เอาแค่ว่ามันปวดตุยๆพอเช้าวันรุ่งขึ้นก็ยัง
เออ
เออ
ปวดอยู่จนเย็นวันนั้นอะ แบบมึงไม่ไหวแล้วมาถึงโรงพยาบาลห้าโมงเย็น ได้ตรวจทุ่มหนึ่งเป็นไส้ติ่งนะครับ
เออแล้วแล้วเป็นไส้ติ่งมันมันมันเริ่มยังไงแล้วอาการตอนนั้น
ตั้งแต่ยัง
มันอักเสบมันยังไม่แตกหมอบอกแอดมิดเลยนางบอกว่าเดี๋ยวผ่าตัดให้เลยคืนนี้เพราะว่าไส้ติ่งอ่ะถ้ามันมันอักเสบมันจะต้องผ่าเลย
ไม่เดียว
เออ
แต่คืนนั้นค่าเลือดเป็นพิษผ่าคืนนี้ไม่ได้ห้าโมงอีกวันหนึ่งอ่ะ
แล้ว เออเออแล้วได้ผ่ายัง
มันทำไมรู้ป่ะพยาบาลวิ่งมาบอกว่าตอนนี้ไส้ติ่งแตกแล้วต้องรีบเข้าผ่าตัดด่วนแล้วอย่างเนี้ยเขาโทรมาตอนที่แบบกำลังนอนรออยู่อ่ะอีอีคืนที่เป็นไข้
เออกูโทรเหมือนโทรมาคุยเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยแหละฮัลโหลปิ้นแล้วมีเสียงผู้หญิงรับแล้วเสียงผู้หญิงคนนั้นอะเขาก็ไม่ได้แบบถึงขนาดว่า nice มากอะจะมีความหยอกความอะไรกูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็จะพูดหน่อยว่าปิ้นป่วยหนักรอผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบซึ่งเรื่องพล็อตแบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราหรอนึกออกปะคือแบบมันแบบมัน
เออ
surreal เกินอะ
ไม่เชื่อ
อ่ะไม่เชื่อแล้วสุดท้ายมึงมารู้อีกทีนึงเป็นไส้ติ่งแตกแล้ว
ก็คือเกือบตายแล้ว
ใช่ซึ่งเป็นแผลที่เยลอดก็มีไส้ติ่งแต่ว่ามีแผลที่ใหญ่กว่าไส้ติ่งในตำนานบุญรอดไปสปามา
เออ เออเหมือนกัน แต่นั้น อโลมามาเด็กที่มันมาก็นวดไปนวดไปถามว่าเอ๊ะพี่ครับทำไมแผลพี่ใหญ่จังไปทำอะไรมา
เออ
ว่าเลยอ๋อโดนฟันนะครับ
คือเขาก็บริการไม่เลิศด้วยเขาจะ feel เยรอดมาก็ช้าบริการก็ไม่ดีแล้วอีบุญรอดก็เลยบอกว่า
เขาฟิว เออ โดนฟันครับ
โดนฟันมาครับ
นี่ยาวนี่
แต่ในความเป็นจริงแล้ว
ครับโดนไปเลย
<laughs> ผ่าตัดมะเร็งตอนนี้นะคะก็
ถึงแล้ว
ก่อน
กำลังเดินไปที่ซีคอนบางแค
เออซีคอนบางแคแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเลเซอร์แผลเป็นกัน
อ้าว เออ
พากูไปกายภาพหัวไหล่หน่อยเพราะว่าถือกล้องปวดมากเลยเล่าไม่จบสักที
เพราะว่าอีเป็นเล่านานมากเลย
เออจริงๆเราไม่จบมันผ่าสองรอบ
ฮะ
อ๋อ มันไม่ฟังอีกา
เดี๋ยวเราไปที่กังนัมคลินิกชั้นสามซีคอนบางแคกันเลยจ้า
เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอโทษนะครับพอดีเพื่อนมาปรึกษาเพราะว่าเพื่อนอ่ะมีรอยแผลเป็น
เออ
เออ คุณไม่มีอะไรดีๆแนะนำไหมคะ
ถ้าเกิดจัดการเรื่องรอยแผลเป็นเป็นอะไรดี
เออ
มีค่ะ ก็จะเป็นเครื่อง Pico Way นะคะของเรา
อ่าพี่เขาเว่
ใช่
PicoWay
เป็นเครื่องนวัตกรรมใหม่นะคะ
ย
จะช่วยลบรอยแผลเป็นรอยแตกลาย
รอยสักได้ไหมรอยส่งรอย
เลิศ
ได้ด้วยจ้า
สัก อ่าแรงมาก
อ่า
แล้วคือจะบอกว่าไว้ใจได้เลยที่นี่ดูแลดีมากๆเลยครับอันนี้คือเป็นสาขาใกล้บ้านที่ฉันอะมาบ่อยมากก็คือเดินข้ามซอยมาไปถึงเลยแต่ว่าสาขาอื่นก็คือว่าจอยเหมือนกันนะคะน่ารักมาก
จริง ที่คนมาแค่ อุ้ย
รักษารอยแผลไปแล้วรักษารอยร้าวในหัวใจได้ไหม
อ่าไม่น่า
ฉันรักษาได้เธอ
ตั้งแต่แรกเดิมบ้า
บะแต่ว่าเครื่อง PicoWay นี่คือแบบกำลังมามากๆเลยของที่กังนัมเนาะเพราะว่าเห็นคนรีวิวกันเยอะมากว่ามันเห็นผลจริงอะไรอย่างนี้ได้เลยไหมคุณพี่เข้าไปได้
เออ
เข้าไปทดลองได้เลยค่ะเชิญทดลองได้เลยนะคะ
เลยไหมคะ ได้เลย
ใช่เดี๋ยวให้คุณพี่ไปเช็ครอยแผลเป็นก่อน
ได้เออเออ
เออ
เพื่อเป็นการประเมิน
เออเออ ได้ มาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพี่ เดี๋ยวคุณพี่เชิญนอนได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูจัดการให้เอา
มึงมึงมึง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
วันนี้วันนี้วันนี้
ขอขอคนนี้ค่ะ
วันนี้คือคุณพี่จะเป็นคนที่ดูแลเราพี่อะไรนะคะ
ชื่อแก้ว
พี่แก
พี่แก้้
วพี่แก้วนะคะก็จะเป็นคนดูแลเราในเรื่องของว่าการเลเซอร์รอยแผลเป็นไส้ติ่งให้น้องปริงด้วยเครื่อง
ว
PicoWay อ่ะเดี๋ยวเรา
ฉันไปเปลี่ยนที่ไหน
เปลี่ยนตรงนี้เลยมาเธอ
อ่ะ
อุ้ยอุ้ย
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่แก้วขยับมาดูแผลเป็นได้เลยเช็คแผลเป็นก่อนเช็คก่อนใช่
อันนี้ต้องประเมินก่อน
เออ
อุ้ยขอโทษ
นี่ค่ะ
แล้วมึงเปิดกางเกงทำไม
มึง
นี่คือ
อ๋อ
โอ้ยเหมือนกูเลยเออ
เป็นแผลเป็นผ่าตัดมาใช่ไหมคะ
เป็นผ่าตัดไส้ติ่ง
ใช่ แผลเป็นอันนี้คือไม่ได้ผ่า
เออ
ธรรมดาเพราะว่าคือหมอเขาเย็บแผลปิดให้
เออ
เออ
แล้วอ่ะมันติดเชื้อไปผ่าอีกรอบนึงเพื่อที่จะเอาหนองเอาแบบ
อ่า
สิ่งที่มันติดเชื้อออก
อ๋อ
ออก
มาแล้วก็รอบเนี้ยหมอบอกว่าไม่เย็บให้แล้วเปิดแผลไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันติดเชื้ออีกแล้วเอาผ้าก๊อซอะยัดไว้
อยากไหว
แล้วก็เปิดไว้งั้นแล้วเอาผ้าแปะข้างบนอีกทีหนึ่งแล้วอยู่อย่างนั้นเป็นเดือน
แล้ว แล้วมันสมานได้ไงอ่ะ
เอาไปถ่ายช้าออกมาเลยดิ
ก็จนจนมันหายแล้วค่อยไปเย็บใหม่
อ๋อโอเค
แผลก็เลยเป็นแผลที่ใหญ่มาก
ค่อนข้างเออเออเออโอเคแต่ว่าเครื่อง
เออ
PicoWay เลเซอร์เนี่ยคือทำได้แน่นอนเพราะว่าเครื่องนี้นะคะมูลค่ากว่า
ช่วยได้
สิบสาม ล้านบาทเลยแล้วก็
เลิศเลิศ
เลิศ
แล้วก็จัดการได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นรอยสักนะคะซึ่งรอยสักเนี่ยได้ทุกสีเลยด้วยแล้วก็
เออรอยแตกลาย
รอยแตกลายแล้วรวมถึงรอยแผลเป็นต่างๆก็จัดการได้ด้วยนะคะทุกคนเริ่มเลยไหมครับพี่
ใช่ เริ่มเริ่มเริ่ม
ค่ะอันนี้ต้องแปะยาชาก่อนนะคะเพราะว่า
ได้เลย
ได้เลย
เริ่มเลย
แต่ยาชาได้หรอคุณพี่
แต่แบบที่หน้านะ
แปะที่หน้าเหรอ
เออ
เธอฉันขอกำลังใจหน่อย ไม่ใช่
ที่ไม่
เหมือนมดกัดอ่ะเหมือน
ได้อยู่
อืม
เหมือนเวลาเราเคยบ้าตอนเด็กๆอ่ะที่มีที่มีรังมดดำอ่ะ
เออเคย
อืม
แล้วเอามือเข้าไปแหย่รังมดดำให้มันไต่ขึ้นมา
เคย เออ
มึงเป็นเด็กแบบไหนถึงเล่นแบบนั้น
ไม่แบบมึงเปรียบเบยเบย
ไม่มดดำมันไม่กัดไงมันไต่เฉย
ไม่มดดำกัดมดดำคชาภา อันนั้นกัดเจ็บ
มึงมึงมึง
ไม่ไม่ได้เป็นการกัดด้วยการใช้ฟันด้วยนะการกัดด้วยคำพูด
เลย คำพูดเป็นการจิกกัดอ่ะหลังจากที่เซตแรกได้ทำไปเลเซอร์
เออ
ค่ะ
PicoWay เป็นไงบ้างความรู้สึก
เหมือนเวลาแบบมดกัดยิบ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 อะ
อ่า
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจก็เหมือนสไตล์
า
เออ
เลเซอร์ปกติทั่วไป
เออ
ซึ่งปล่อยใจได้เลยเพราะว่ามันมียาชาช่วยแล้วอะไร
ใช่
มันชิวแล้วไงเออ
อย่างเงี้ยเออ
ใช่
เลิศ มากๆนะคะอ่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากมาใช้บริการนวดศีรษะแบบนี้นะคะ
เลิศ ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
อ๋อ
เลเซอร์เลเซอร์
พิโก้เวพิโก้เว
นี่ก็เว
อ๋อถ้าเกิดใครอยากเข้ามาใช้บริการ Pico way นะคะในการลบรอยสักหรือว่าลบรอยแผลเป็นที่กังนัมคลินิกนะคะคือเขาแจกฟรีอยู่ตอนนี้นะคะเพียงแค่แอดไลน์แอดกังนัมคลินิกนะคะก็จะได้สิทธิ์ไปเลยในการมาใช้บริการฟรีโดยรอยแผลเป็นเนี่ยขนาดสองนิ้วทาบหรือว่ารอยสักก็ได้นะคะหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์นะคะทุกคนรีบแอดไลน์กันได้เลยนะคะแล้วก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ชั้นสามซีคอนบางแคชั้นสามนะคะแล้วก็ที่สาขาสยามสแควร์วันชั้นหกนั่นเองเพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้
อ่า ก็สวยได้
คือบริการเขามีความหลากหลายแล้วก็รวมถึงราคา
ราคาจับต้องได้ด้วยทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัยแน่นอนนะคะ
เลิศ เออ
อ่ะโอเคแล้วก็ปิดแผลอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
เออ
ก็อยากทราบว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องดูแลยังไงบ้าง
งดโดนน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังทำค่ะ
อ่า
แล้วก็เน้นย้ำทายาที่ให้ไป
ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนนะคะที่มีรอยแผลเป็นมีรอยสักทุกสีเลยนะคะแล้วก็มีรอยแตกลายที่ไม่มั่นใจอย่างเงี้ยก็สามารถมาใช้บริการได้เลยนะคะที่กังนัมคลินิกนะคะทุกคนกับเครื่อง
เออ
Pico way นั่นเอง
เลิศ
รับรองว่าเห็นผลจริงแน่นอนคืออันนี้คือรู้สึกว่าปล่อยใจกับกังนัมหลายบริการมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเลเซอร์อะไรก็แล้วแต่จะขนจะอะไรคือไว้ใจได้เลยคือมันเห็นผลจริงๆทุกคนชอบมากปล่อยใจไว้ใจได้เลยกับกังนัมคลินิกเนาะแล้วคือเครื่องเนี้ยเอาจริงถ้าไม่ปังจริงเขาไม่กล้าจะเอามาแจกให้ทุกคนมาใช้บริการฟรี
จริง ใช่ มันเลิศจริงเลย ถ้าไม่บางจริงราคาไม่สิบสามล้านหรอก
เออสิบสามล้านแล้วคือทุกคนนะสามารถมาลองฟรีได้เลยนะคะกับเครื่องนี้เนาะเพียงแค่แอดไลน์แอดกังนัมคลินิกนะคะทุกคนรับไปเลยบริการเอ่อเลเซอร์แผลเป็นรอยสักฟรีนะคะสองนิ้วทาบขนาดสองนิ้วทาบ
เออ
add เลยใครยังไม่ add add เลย
อัลค่ะอัลเลย
หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นคืออย่าเพิ่งคิดอะไรมากคือตอนนี้ add ก่อน
อัลกันเลยเออ
นะคะทุกคนแล้วก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้เลยนะคะที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ชั้นสามซีคอนบางแคชั้นสามแล้วก็สยามสแควร์วันชั้นหกนั่นเอง
เออ
เอ
เลิศ
อันนี้คือประมาณสองนิ้วทาบเลยไหมคะ
สองนิ้วเท่า
มาดี
ใช
ประมาณนี้เลยอัน
่
เลย
นี้ก็เป็น reference ได้เลยกับสองนิ้วทาบ
ประมาณนี้เลย ใช
ใช่่
อ่ะเรียบร้อยน้องสาวเราก็
อ่า
กับ Pico way เรียบร้อยแล้วว่าเป็นเป็นยังไงบ้าง
เออ เออ
รู้สึกว่าเอาจริงๆมันไวมากเลยนะคือถ้าไม่นับตอนรอยาชา
ยาชา
เออ
พอยาชาเสร็จปุ๊บลง
ลงเลย
สิบนาทีสิบห้านาทีอะไรเงี้ยคือแบบแป๊บเดียวจริงๆ
อืม แป๊บเดียว
เลิศ
รู้สึกว่าแบบมันไวมากแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเม็ดเมลานีนใต้ผิวเนี่ยกำลังปรับสภาพ
อืม อ่าเพราะว่าเขาก็ช่วยปรับสีผิวของแผลเป็นให้มัน
อ่า ใช
สม่ำเสมอนั่นเ
ใช่ตอน
่
อง
นี้รู้สึกละกำลังแบบกำลังเริ่มทำงาน
เริ่มเลย
เออแล้วก็คือว่ามามามาใช้บริการเนี่ยก็คือใช้เวลาไม่นานเนาะแล้วก็เดือนละหนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้ปล่อยใจได้เลยนะคะ
ใช่ เลิศ
เราปิดคลิปเลยไหม
เออ
ยัง
ทำไม
เพราะจริงๆอะแอบดีลกับพี่ๆเขา
เอา
เอาแรง
ไว้
แรงมาก
มากหาทำอะไรอีกเธอหาทำอะไรอีกอุ้ยแล้วเกลียดการที่แบบวิ่งคว้า
แอบขายมาแล้ว เดี๋ยวเรา มา
เปิดแล้วเปิด
วิ่งคว้า
คว้ามาแล้วคว้ามาแล้วคว้ามาแล้ว
แล้วนะเปิดเลย
เธอทำอะไรอีก
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ว้าว
ออร่าไว
ออร่าไว
เอาแล้วไว้มันคืออะไรเด้อ
มันคืออะไรอ่ะ
เติมวิตามินให้กับผิว
อ่าก็คือว่าที่กังนัมคลินิกเขามีบริการหลากหลาย
อ่า ใช่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆราคาจับต้องได้
ใช่นะคะก็คือเหมือนกับที่เขาบอกว่าเพราะที่กังนัมคลินิกเนี่ยใครๆก็สวยได้
ใครๆก็สวยได
ใช้
เนาะห่ลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยที่กังนัมเนี่ยมีแค่เลเซอร์ขนเลเซอร์แผลเป็นหรือเปล่าจริงๆแล้วมีหมดเลยเนาะโบทงโบท็อกซ์อะไรก็มี
เออรู้แล้ว ใช
มีโบท็อกซ์ไฮฟูฟิลเลอร์
่
อ่า HIFU ฟิล
ร้อยไหม
เลิศ
ฉีดมาเล่หน้าใส เลเซอร์หน้าใส ได้ทุกอย่าง
อุ้ยลดมาก
อ่าเลิศมาก
อันนี้เหลือแค่อย่างเดียว
ก็คือ
ทำคลอด
มีก็มีเหมือนก็มีเหมือนกัน
ที่กังนัมไม่ได้ทำ
เฉลยคุณพี่บอกว่ามี
มี
<laughs> จะงงมากนะคะก่อนจากกันไปวันนี้เดี๋ยวให้ยายปินเนี่ยไปรับบริการเขาเรียกว่าทำอะไรนะออร่าไว
ฉีดเอาไว้ก่อน
ใช่ไหมระหว่างนี้ก็เพื่อนๆเนี่ย add ไลน์ at กังนัมคลินิกเลยนะคะนอกจาก
เพื่อมารับสิทธิ์ทำฟรี
นอกจากที่ว่าจะได้แบบว่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบริการทั้งหมดของกังนัมแล้วก็ยังได้สิทธิ์ในการมาเลเซอร์กับเครื่อง PicoWay ฟรีด้วยนะคะ
ใช่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเป็นนะครับว่ามันบางแค่ไหนว่าเป็นเนี่ยแผลเป็นจะยุบแค่ไหนจะสวยแค่ไหน
เออ เออ
รอติดตามได้เลยค่ะทุกคน
อ่า
ลูกเธอลูกแผลเป็นแน่
หนูก็
มันซวยไม่รู้เอา
ไม่ได้
แผลเป็นจะไม่มีแล้ว
หนูก็
ไม่มีแล้ว
เออ
เครื่องพิโคเวฟเป็นยังไง
อันนี้สำเนียงอะไรนะ
อันนี้สำเนียงอะไร
สำเนียงอะไรนะ British accent หรอหรืออะไรฮะเธอพูดออกมา
ถ้าอย่างนั้นขอลาไปแล้วค่ะ
Poocao Channel เธอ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 นั่งตรงนี้
อ่า
อ่าเรียบร้อยแล้วฮะเกียมละโอ้
อาฉีดด้านนี้นะคะ
เอาไม่ใช่
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องพี่
แล้วเมื่อกี้ฉันดุ้งแรงมากดุ้งจริงด้วย
เออเอา
คุณพี่เขามีฤทธิ์นะ
แรงมาก
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าฉีดเข้าเส้นเพื่อเป็นการแบบว่า
เออ
boost ผิวอันนี้คือเราใช้เวลานานไหมครับคุณพี่
อ๋อไม่ค่ะแต่ถ้าเส้นเล็กก็จะใช้เวลานานหน่อยเพราะ
แล้ว อ่
อ่
ว่าขนาด
าแล้วถ้าเส้นแล้ว
า
แรงจะแตก
ถ้าเส้นเส้นหมี่ล่ะคะเส้นหมี่เส้นฟิตูชินี่
วุ้นเส้นอยู่พี่
วุ้นเส้น
เออ